ไม่ได้ถ่ายตรงนี้เมื่อกี้ รถเร็ว 167 นะฮะผม เร่งเครื่องแบบนี้ก็น่าจะถูกใจแล้วล่ะครับ สต็อปนะฮะ ไปแล้วครับผม รถเร็ว 167 นะฮะ ชักหวีดไปกี่รอบกี่รอบก็ถูกใจคนไทย <laughs> นะครับผม สถานีต่อไปก็คือสถานีไชยานะครับผม ต่อด้วยสุราษฎร์นะครับ เอ้ย ท่าฉางฮะ แล้วก็สุราษฎร์ธานีนะครับ